ต่อไปนะครับ เป็นถังเบียร์น้องถังเบียร์ ไม่งั้นเดี๋ยวหลับเล่นซะก่อน <laughs> คืออย่างพวกเราเนี่ยเรารู้แล้วล่ะว่าถังเบียร์ถังเบียร์คือไม่ต้องไม่ต้องไม่คือให้เวลาเขาแสดงอะไรออกมาเนี่ยครั้งเดียวปั๊บเรารู้ว่าหนูเป็นคน ตั้งใจแล้วก็มีความสามารถ นะ มีความสามารถมากแล้วก็มีความตั้งใจเวลาทำอะไรก็ทำซ้อมแบบซ้อมไม่เลิกไม่ลาแล้วก็เวลาซ้อมก็มีสติ ที่ครูครูนั่งดูอยู่เมื่อตอนบ่าย ก็เห็น แต่สิ่งที่ที่อยากจะให้ให้ให้น้องน้องถังเบียร์แบบเพิ่มเอาไว้แล้วก็ระวังไว้ในใจ ก็คือเวลาเราจะคุยกับคน บางทีเราต้องเป็นผู้ฟังที่ดี เป็นผู้ฟังที่ดีพยายามฟังเขาพูดก่อน พยายามฟังเขาพูดให้จบ บางทีเนี่ยไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะที่เขากำลังจะพูดกับเราอ่ะ แค่อ้าปากมาเราก็รู้แล้ว ยังไม่ต้องประโยคต่อไปเราก็รู้แล้วว่าเขาจะบอกอะไรใช่ไหม เพราะเพราะเรามีเพราะเราได้ผ่านประสบการณ์ไง โดยเฉพาะปัญหาอะไรต่างๆเขาน่ะ เราเห็นแค่พูดมาปั๊บเราก็รู้แล้ว แต่ว่าเราต้องต้องทำใจเราให้ใจเย็นๆใจเย็นๆ ฟัง เพราะแต่ละครั้งเนี่ย ปัญหามันจะมีอะไรที่บิดไปนิดนึงบิดไปนิดนึง เพราะฉะนั้นเวลาหนูจะช่วยเขาแก้ปัญหา จะได้แก้ได้ตรงจุด ถึงแม้มันจะเป็นปัญหาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆ นะครับนี่พอเพราะเราเรายังฟังเขาไม่จบปั๊บเนี่ยแล้วเราเราพูดเลยเนี่ย เขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบไม่ฟังเขาเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราจะพูดเขาก็เลยไม่ได้ฟังเรา ทำไมอ่ะเพราะว่าเขาไปมัวน้อยใจอยู่ ว่าเราไม่ฟังเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเราสอนออกไปเราบอกไปเพื่อช่วยออกไปเขาก็เลยเก็บไปได้ไม่ได้เต็มไม่เต็มหน่วย หนูก็จะรู้สึกว่า ทำไมมันไม่ได้อ่ะ เอ๊ะก็จะทำให้ตัวเองไม่มั่นใจเอ๊ะอะไรไม่ถูกหรือเปล่าเอ๊ะสอนอะไรผิดหรือเปล่าแล้วเราก็จะไป ไปทำให้ตัวเอง ครุ่นคิด โดยที่แบบ ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปคิดตรงนั้น นะหนูฟังฟังคำพูดฟังคนก็พูดให้จบ นะ แล้วก็ เราไม่ต้องเล่าให้เขาฟังว่าเราทำอะไรมาบ้างเราเรียนอะไรมาบ้าง ทำไมรู้ป่ะ เพราะว่าคนที่เขายังไม่พร้อมจะฟังเขาก็จะอาจจะมองว่าเราเป็นคนโอ้อวด ทั้งที่เราไม่ได้โอ้อวดแต่เราเราบอกให้เขารู้เพื่อเผื่อว่าจะเป็นแรงใจให้เขาอะ ไปทำบ้าง ใช่ไหมไปเรียนไอ้นั่นบ้างไปเรียนไอ้นี่บ้างเขาจะได้เขาจะได้เก่งขึ้น แต่บางทีถ้าเขายังไม่พร้อม เราบอกเขาไม่ได้ เขาจะมองไปอีกแบบหนึ่ง เราจะรู้เมื่อไหร่ว่าเขาพร้อมที่จะฟังว่าเราทำอะไรมาบ้างเราเราจึงได้เป็นถังเบียร์ในวันนี้ จะรู้เมื่อไหร่รู้ไหม รู้เมื่อเขาถาม ถ้าเขาถามเราเล่า ถ้าเขาไม่ถาม อย่าเพิ่งไปเล่า ถังเบียร์เป็นเป็นคนที่ มี มีความจริงใจ มีความจริงใจกับคนอยู่แล้วแล้วก็ จิตใจดี จิตใจดี เพราะฉะนั้นเวลาเรายื่นอะไรไปให้คน เราให้ความจริงใจให้อะไรออกไปหนูก็ต้องดูประมาณตัวด้วยเหมือนกัน ดูกาลเทศะว่าเขาพร้อมหรือเปล่า เป็น เพราะว่า หนูว่าจะเป็นครู เป็นครูแล้วล่ะ แล้วก็กำลังจะไปเป็นครูที่ดีด้วย ครูที่ดี ที่สุดเลยในโลกที่ครูเห็นเป็นตัวอย่างก็คือพุทธเจ้า เพราะท่านจะสอน เมื่อคนที่ รับ ต้องการจะถูกสอน ถ้าหนูกลับไปอ่านพระไตรปิฎกนะดูดีๆบางทีบางคำบางครั้งเนี่ยคนถามอะไรท่านท่านก็เฉยนิ่ง เพราะท่านรู้ว่ามันเขาไม่ได้ถามเพื่อเพื่อที่อยากได้ความรู้ อืม หรือว่าสติปัญญาหรือใจเขายังไม่พร้อมแต่เราเราอ่ะไม่ได้เรียกอภิญญาสูงเท่าท่านอ่ะ แต่เราก็ต้องใช้วิธีสังเกตเอา แล้วหนูจะแบบ จะแฮปปี้กับตัวเองมาก
ครับ
นะครับ อ่า สิ่งที่เมื่อกี้นี้บอกอย่างของของตองกับของถังเบียร์เพื่อนๆรู้แล้วนะครับถ้ามีโอกาส ก็ สะกิดเพื่อนบ้างสะกิดถังเบียร์บ้างเอ้ยเธอพูดเยอะไปนิดนึงอย่าเพิ่งพูดอะไรอย่างเงี้ยคอยก่อนก็ช่วยกันสะกิดแต่คนที่ครูจะให้ดูแลถังเบียร์เป็นพิเศษก็คือพี่ถัง ก็คือคอยบอกน้องถังต้องคอยบอกน้อง นะครับถ้าถ้าเกิดว่าคือมันต้องอยู่ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยเห็นก็ถ้าเกิดว่าน้องเออเพลินใช่ไหมก็บอก อย่างตองถ้าเกิดว่าเขาเพลิน บีมก็ต้องบอก คอยบอกกัน นะ มีมีคำถามอะไรไหมสำหรับสองคน ที่กลัวนะทำท่าไม่ค่อยดีแล้วเกินฟ้า